หนูน้อยที่เคยเป็นเจ้าหญิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชาวนาต้องการให้ลูกชายทั้งสามของตนแต่งงาน เขาสั่งให้ลูกทั้งสามตัดต้นไม้ในสวน หากต้นไม้ล้มลงไปทิศไหน ก็ให้เดินทางไปหาเจ้าสาวในทิศนั้น เมื่อลูกชายคนโตตัดต้นไม้ ต้นไม้ก็ล้มลงไปทางทิศเหนือ
ข้าจะไปหาเจ้าสาวที่อยู่ทางทิศเหนือ
เมื่อลูกชายคนกลางตัดต้นไม้ ต้นไม้ก็ล้มลงไปทางทิศใต้
ข้าจะไปหาเจ้าสาวที่อยู่ทางทิศใต้
ลูกชายคนสุดท้องตัดต้นไม้ ต้นไม้ล้มลงไปทางป่า
<laughs> ในป่าเราจะมีเจ้าสาวได้ยังไง <laughs> หรือว่าเจ้าเนี่ยจะได้แต่งงานกับพวกสัตว์ <laughs> ท่านพี่ ข้าเชื่อว่าเจ้าสาวของข้าอยู่ในป่านั่น
เมื่อสามพี่น้องได้ทิศทางที่จะไปของตนแล้ว ผู้เป็นพ่อก็พูดขึ้น
เมื่อลูกทั้งสามได้เจอเจ้าสาวของตัวเองแล้ว ขอให้นำขนมปังที่นางอบกับผ้าที่นางทอกลับมาให้พ่อดู
จากนั้นสามพี่น้องก็แยกย้ายกันไปตามทางของตน ไม่นานพี่ชายทั้งสองก็กลับมา พร้อมขนมอบกับผ้าทอของหญิง ทั้งคู่ได้มั่นหมายกับหญิงทั้งสอง เหลือเพียงน้องชายคนสุดท้อง เขาเดินทางเข้าไปในป่าลึก กระทั่งพบกับบ้านหลังหนึ่ง ข้างในบ้านมีหนูน้อยอาศัยอยู่ตัวหนึ่ง
ทำไมใจข้าถึงสั่นเมื่อได้เห็นเจ้าหนูตัวนี้นะ
เขารู้สึกรักหนูตัวนี้ในแรกพบ และเจ้าหนูเองก็รักเขาเช่นกัน เขาตัดสินใจให้หนูอบขนมปังและทอผ้าให้เขา จากนั้นเขาก็นำมันกลับมาให้พ่อของตน
โอ้ นี่เป็นขนมปังชั้นดี ส่วนผ้าก็ทอจากเส้นใยชั้นเลิศ
ผู้เป็นพ่ออยากรู้จักเจ้าสาวของลูกชายคนสุดท้อง เขาบอกให้ลูกชายพาเจ้าสาวมาที่บ้าน ชายหนุ่มกลับไปที่บ้านของหนูอีกครั้ง
หนูที่รักของข้า พ่อข้าอยากพบเจ้า
หนูได้ฟังแล้วก็ดีใจมาก เธอแต่งชุดที่สวยที่สุด แล้วเรียกรถหนูที่มีหนูรากรถ5 ตัว พร้อมกับหนูคนขับ เราดีใจที่จะได้ไปหาพ่อของท่าน ระหว่างทางขณะที่รถหนูกำลังข้ามสะพาน มีชายขี้เมาคนหนึ่งเดินผ่านมา เมื่อเขาเห็นรถหนูแล้วก็หัวเราะ จากนั้นก็เตะรถหนูตกลงไปในแม่น้ำ
<laughs> รถหนูกระป๋องเหรอ <laughs> ขวางหูขวางตาจริงๆ หยุดนะ อย่าทำอย่างนั้น
ชายหนุ่มร้องไห้เสียใจมาก เขาพยายามลงไปช่วยหนู แต่กลับไม่เห็นมีอะไรเลย
หนูน้อย หนูน้อยเจ้าอยู่ที่ไหนอ่ะ เจ้าอย่าจากข้าไปนะ หนูน้อย
ทันใดนั้นเองก็มีมนต์วิเศษ เขาเห็นหญิงสาวสวยนั่งอยู่ในรถม้าแสนสวยปรากฏตัวขึ้น จำข้าได้ไหม คนรักของข้า ข้าคือหนูที่ท่านรัก เพราะความรักจริงใจจากท่าน ช่วยให้ข้าหลุดพ้นจากคำสาปและกลับเป็นเจ้าหญิงอีกครั้ง เข้ามาข้างในรถม้าเถอะ คนรักของข้า เราจะเดินทางไปพบพ่อของท่าน รถม้าแสนสวยจอดที่หน้าบ้านของชาวนา เมื่อชาวนาได้เห็นเจ้าสาวของลูกชายของตน เขาดีใจมากที่ลูกชายได้แต่งงานกับหญิงที่งดงามทั้งกายใจ และการบ้านการเรือน จากนั้นทั้งสองจึงแต่งงานกัน ความรักจริงใจที่ทั้งคู่มีให้กัน ทำให้ครองรักกันอย่างมีความสุข